ขณะที่บริเวณชายแดนไทยเมียนมาก็ยังเต็มไปด้วยวิกฤตนะคะ เกิดจากการสู้รบที่รัฐคาเรนีค่ะ เมื่อช่วงไม่กี่วันก่อนแล้วทำให้ได้เห็นคนเมียนมาอพยพหนีภัยการสู้รบมาอย่างประเทศไทยนะคะ ที่พื้นที่พักชั่วคราวที่บ้านเสาหินก็ได้มีคนเมียนมากำลังเข้ามาเพื่อที่จะหนีภัยการสู้รบในช่วงเวลานี้นะคะ และเกิดคำถามว่าไทยจะมีมาตรการเร่งด่วนเฉพาะหน้าเพื่อดูแลกลุ่มคนเมียนมาที่หนีภัยการสู้รบมาในช่วงเวลานี้อย่างไรค่ะ ติดตามรายงานจากคุณนริศราคินิมานค่ะ
1 ใน 3จำนวนผู้หนีภัยบ้านเสาหินอำเภอแม่เสรียงจังหวัดแม่ฮ่องสอนคือเด็ก เด็กหลายคนต้องอพยพตามครอบครัว หลายคนต้องหยุดเรียนจากเหตุความไม่สงบในพื้นที่ และหลายคนต้องเจอกับโรคภัยไข้เจ็บระหว่างเส้นทาง ไม่ต่างจากผู้สูงอายุที่ต้องเดินทางผ่านพื้นที่ป่าชายแดน อพยพเข้ามาในพื้นที่ปลอดภัย จากบ้านที่มีความพร้อมในเรื่องการกินอยู่ กลับต้องมานอนเต็นท์ที่มีเพียงผ้าใบคลุม
你是有多少是不？那哦，那该发的人那快了。
ผู้สูงอายุคนนี้บอกว่าเธอมาจากบ้านลาแคว
哦，啊你你
เป็นหมู่บ้านที่อยู่ติดกับฐานทหารเมียนมาจึงจำเป็นต้องอพยพ
你还进来，好像可不要讨论你了。คิดดูอ๋อคุยกันเหรอเนี่ย
ส่วนหญิงคนนี้บอกว่าหนีมาพร้อมกับครอบครัว 6 คน
รถแต่ดูถอเนี่ย
แต่ดูทอข้าเนี่ยโอ้ยลุยซ้อหรอ
อ๋อ
ลุยซ้อเนี่ยแปลที่เขาเลยลอง
อืมอืม
แต่แปลมีเล็กเลยฮะเนี่ยเสื้อซ้อหรอ
ขณะที่ผู้อพยพคนนี้บอกว่าจำเป็นต้องออกจากหมู่บ้านเพราะถูกทิ้งระเบิด
อืม
ระหว่างหลบหนีต้องนอนกลางทาง3 คืนจนมาถึงพื้นที่ปลอดภัย ถึงตอนนี้เขายังไม่กล้ากลับเข้าไป และบอกว่ายังมีชาวบ้านคนอื่นติดค้างและทยอยหลบหนีข้ามมา พื้นที่ปลอดภัยบ้านเสาหินเป็นพื้นที่ชั่วคราว จากความไม่สงบในพื้นที่ชั้นในรัฐคาเรนีตอนนี้ยังมีผู้อพยพข้ามมา บางส่วนติดค้างแนวชายแดน บางส่วนข้ามมาแล้วแต่ไม่สามารถเดินทางมายังพื้นที่ที่ทางไทยจัดไว้ให้ได้ เพราะระยะทางค่อนข้างไกล แม้จะมีผู้หนีภัยจากสงครามมาชายแดนไทยหลายครั้งและมีพื้นที่รองรับ แต่พบว่าไทยยังไม่มีแผนระบบการจัดการทั้งแบบเฉพาะหน้าและแบบต่อเนื่อง รวมถึงเจ้าหน้าที่ของจังหวัดไม่เพียงพอ หากรัฐมีแผนเบื้องต้นและเป็นข้อต่อให้หน่วยงานที่มีความเชี่ยวชาญด้านผู้อพยพเข้ามามีส่วนร่วม ตั้งแต่ระบบคัดกรอง เด็ก ผู้ป่วย การประเมินสถานการณ์เพื่อวางแผนสาธารณสุข จัดระบบน้ำอุปโภคบริโภคที่อยู่อาศัยปลอดภัย การป้องกันโรคระบาด เพราะส่วนใหญ่ผู้ที่เข้ามาเข้ามาแบบฉุกเฉิน ชาวบ้านไม่ได้เตรียมความพร้อมสำหรับการหลบหนี
แล้วคือทางจังหวัดนะคือซึ่งนี่คือเขาจะมีศูนย์สั่งการชายแดน ซึ่งจะเป็นการบูรณาการระหว่าง หน่วยงานในพื้นที่เนี่ยเพื่อที่คือจะให้ความช่วยเหลือในเรื่องของด้านมนุษยธรรม แต่คือ ปัญหาก็คือว่าคือโดยลำพังคือในหน่วยงานเองเนี่ยคือผมคิดว่าเขาก็มีข้อจำกัดใช่ไหมเพราะว่าคือเนื่องจากคือชาวบ้านที่หนีเข้ามาเนี่ยค่อนข้างที่จำนวนเยอะ และอีกอย่างหนึ่งคือพื้นที่ที่มันจะรองรับ แล้วก็ที่จะเตรียมรับมือกับสถานการณ์แบบนี้เนี่ยมันค่อนข้างที่จะฉุกละหุกฉะนั้นคือบางทีคือหน่วยงานเองเนี่ยคือเขาก็มีข้อจำกัดหลาย ๆ เรื่องนะทั้งบุคลากรเอ่ยทั้งเรื่องของการช่วยเหลือด้านอาหารการกินที่อยู่อาศัยอะไรต่างๆซึ่งอันเนี้ยก็คือเป็นข้อจำกัดอย่างหนึ่งที่มันทำให้ระดับพื้นที่เนี่ยไม่สามารถที่จะช่วยเหลือคือทั่วถึงหรือ
ที่ผ่านมารัฐบาลไทยเจรจากับรัฐบาลเมียนมาต่อเนื่อง แต่มุมมองคนในพื้นที่เห็นว่าการให้ความสำคัญระดับพื้นที่เป็นสิ่งที่ควรทำควบคู่ ที่ผ่านมาการพูดคุยแนวนโยบายแก้ปัญหา แต่การปฏิบัติกลับสวนทาง
นอกจากคือความสัมพันธ์คือระดับรัฐบาลเนี่ยคือมันจะต้องมีความสัมพันธ์ทางการทูตในระดับพื้นที่ด้วยมันก็คือระดับชาวบ้านใช่ไหมอย่างเช่นว่าคืออาจจะมีความสัมพันธ์และคือระหว่างคือกลุ่มชุมชนที่อยู่ชายแดนเนี่ยยังไงแล้วคือถ้าสมมติเกิดปัญหาเนี่ยมันจะมีการช่วยเหลือยังไงเพราะคือถ้าเราไปเอาแต่ข้างบนเนี่ยเหมือนคือเพราะอันนี้คือเหมือนคือที่จริง เพราะว่าคือกลุ่มประชากรผู้นี้ชุมชนชาวบ้านผู้นี้เนี่ยคือเหมือนว่าคือเขาก็คือถูกปฏิเสธจากคือรัฐบาลกลางเหมือนกันของเขาฉะนั้นคือถ้าเวลาเราไปแก้ไขปัญหาที่รัฐบาลกลางเนี่ยมันก็คือจะไม่ถูกจุด
สำหรับค่ายผู้อพยพในประเทศไทยมีทั้งหมด 9 แห่งในพื้นที่ 4 จังหวัดชายแดน คือแม่ฮ่องสอน ตาก กาญจนบุรี และราชบุรี มีผู้หนีภัยรวมเกือบ 100,000 คน บางส่วนอยู่นานถึง 3 ช่วงอายุ ส่วนใหญ่เกิดจากความขัดแย้งในประเทศเมียนมา นอกจากนี้ยังมีผู้หนีภัยและผู้ขอลี้ภัยในเขตเมือง 5,000 คนจาก 40 ประเทศทั่วโลก แต่ข้อมูลทั้งหมดนี้ไม่นับสถานการณ์ล่าสุดที่ผู้อพยพเข้ามากระจัดกระจายและติดค้างอยู่อีกจำนวนหนึ่ง นริศรา คินิมาน Thai PBS รายงาน